คอนเฟิร์มแล้วนะคะ แม่แอนเขาเอ็นดูของเขาจริงๆค่ะ ล่าสุดดาราฮอลลีวูดเบอร์ดังนะคะ ดาวค้างฟ้าที่ไม่เคยร่วงจริงๆ สวยเหมือนเดิมค่ะ Anne Hathaway ค่ะ ลงรูปคู่กับน้องลิสเป็นอันเรียบร้อยลงเรียน ไอ จี แล้วนะคะ ก็ลงใน ไอ จี ของเธอเองค่ะ ที่ผู้ติดตามก็แหม ยี่สิบสี่ ล้าน follower ไปเลยนะแม่นะนะคะ ก็ลงภาพล่าสุดเลยนะคะ อย่างที่บอกแล้วก่อนหน้านี้แม่แอนเขายุ่งๆอยู่ยังไม่มีเวลาเคลียร์ ไอ จี นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะแยกย้ายกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โพสต์ได้แบบนี้ละค่ะ แล้วดูสิตากลมด้วยกันทั้งคู่จริงๆนะคะ เพียงแต่นี่นะ คุณแม่เขาจะออกแนวแบบฝรั่งเยอะหน่อยนะคะ ส่วนลูกสาวก็มีลูกผสมเอเชียแบบนี้ แต่ใครมาดูก็คงนึกว่าเป็นลูกครึ่งทั้งคู่อย่างแน่นอนนะคะ นี่แหละค่ะ โพสต์ลง ไอ จี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอลุ้นเลยค่ะ น้องลิสกลับถึงเกาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยวน้องต้องขยับ ไอ จี ของตัวเองแน่นอน แล้วก็มีรูปถ่ายกับแม่ๆเพียบเลย เซเลบริตี้อีกเพียบเลย เดี๋ยวลองดูภาพเบื้องหลังกันนะคะว่าน้องจะทยอยลงรูปของใครบ้างนะคะ นี่แหละค่ะเป็นความน่ารักนะคะในทายาท GBA ค่ะ ของคุณพ่อบาบินที่รักกันรักกัน love love นะคะ แล้วก็เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยดูแลน้องลิสเป็นอย่างดีเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะคุณแม่ปรินกาโชปรานะคะ เสื้อแดงที่อยู่ตรงกลางนี่แหละนะจ๊ะ ก็ดังมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะในอินเดียเนี่ย ไม่มีใครไม่รู้จัก ดังทั้งบอลิวูดทั้งฮอลลีวูดเลยทีเดียวนะคะ ก็มีช็อตที่แบบว่านั่งอยู่ใกล้ๆน้องเนาะ แล้วก็ถามประมาณว่าน้องได้กินอะไรหรือยัง หรือหิวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แอดได้ยินคำถามไม่ค่อยชัด เพราะว่าเหมือนเสียงมันไม่ได้เป็นไมค์โดยตรงอะเนาะ มันเป็นแบบเสียง ambient เป็นบรรยากาศรอบๆด้วย น้องก็เหมือนทำพูดทำนองว่าประมาณว่ากินแล้วอะไรแบบนี้นะคะ อีทอะไรประมาณนี้ได้ยินแว่วๆแล้วน้องก็จับพุงเล็กๆของน้องนะคะ น่ารักมากเลย ก็จะเห็นว่ามีการทักทายปราศัยกันนะ ตามสไตล์แบบว่าผู้หญิงสวยนะคะ ก็คุยกัน โดยเฉพาะเอ่ออย่างคุณเปรียนกาโชปรานี่นะอาจจะนั่งไกลกันนิดนึงมีโต๊ะคั่น แต่ว่าน้องนี่นั่งติดกับแม่แอนเลย แม่แอนน่าจะชวนคุยเยอะ แต่กำลังแอบคิดว่าน่าจะเป็นน้องเรามากกว่าที่เมาท์มอยไม่หยุดเพราะว่าปลื้มแม่ ได้ใกล้ขนาดนี้ก็บอกความในใจไปให้หมดเลยสิจ๊ะ หนูดงหนูดูอะไรย้อนหลังหรือเปล่า Princess Diary แบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ นี่แหละนะคะ ความฮอตค่ะ คุณแม่ Anne Hathaway ยังเอ็นดูก็โพสต์ลง ไอ จี เรียบร้อยแล้ว อันนี้เอามาอัปเดตกันนะคะ แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งคือตอนนี้มีภาพเบื้องหลังออกมาแล้วของบูการีเนาะกับการไปงานของน้องนะคะ ก็เอามาลงให้ดูกันว่า โอ้โห Lisa เนี่ยมีการถ่ายทั้งโปรโมทถ่าย พี อาร์ ด้วยในวันเดียวกันกับที่ไปออกงาน แล้วทีมงานนี่ชมว่า โอ้ Amazing อีกแล้วนะคะ ความมืออาชีพนี้ทำให้เวลาอยู่กับใครใครก็เอ็นดูละค่ะ เขาทำงานไวมันก็สะดวกหลายอย่าง สะดวกเวลาสะดวกเงินที่สำคัญสะดวกใจก็ต้องร่วมงานกับลา Lisa นี่แหละนะคะอ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนอยู่กับ LisaWay เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game.